สวัสดีค่ะ สูตรหวยพารวยวันนี้เราจะมาทำ สูตรเด่นบนล่างกันเหมือนเดิมนะคะ สอนวิธีการคำนวณ นี้ก็มาถึงสูตรที่ห้ากันแล้ว สูตรที่ห้าเนี่ยบอกไว้ว่านำหลักร้อยบนบวกหน่วยล่าง และนำไปเดินสามครั้ง โดยที่เอาตัวเลขสุดท้ายของผลลัพธ์ไปเดินนะคะ ร้อยบนก็จะมีแปดมีหกมีเก้า มีหก บวกกันด้วยหน่วยล่างก็จะมีสามมีศูนย์มีแปด มีเก้า แปดบวกสามได้สิบเอ็ดหกบวกศูนย์ได้หก เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด เก้าบวกหกได้สิบห้า แล้วก็นำไปเดินหนึ่งสอง สาม เข้าไม่เอ่ยเข้านะเข้าหนึ่งหนึ่งล่างหนึ่งบนเลย หกเข้าไม่เอ่ย หกไม่เข้า หกไม่เข้านะคะหกเจ็ดแปดเอ้าเข้าดิ ลืมไปมันต้องเดินโอ้ตายแล้ว อ่ะเข้านะ อืม แปด อ่าแล้วก็ นำเจ็ดไปเดินเจ็ดแปดเก้าเอาเก้ามา ห้าหกเจ็ด โอเค และนี่ก็คือการคำนวณในสูตรที่ห้านะคะก็จะมี นำหลักร้อยบนมาบวกกับหลักหน่วยล่าง ได้ผลลัพธ์มาเท่าไหร่และนำตัวสุดท้ายผลลัพธ์เนี่ยค่ะไปเดินทั้งหมดสามครั้ง ก็จะเป็นเลขหนึ่งในสามตัวเนี่ยค่ะที่จะน่านำมาปักมาวินมาวิ่ง ลองดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับ อี พี นี้ ขอกำลังใจโดยการกดกระดิ่ง Subscribe กดติดตามให้หน่อยนะคะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไป ขอบคุณมากค่ะ ไปแล้ว